เด็กป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ตายจากยาแก้ปวด อีวาวิลสันอายุ สิบเอ็ด ปี เธออาศัยอยู่ที่เมืองคลาวพอยต์ รัฐอินเดียนา ถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ในเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ เธอเข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัด ต่อสู้กับมะเร็งจนอยู่ในภาวะมะเร็งสงบ และมีแนวโน้มการฟื้นตัวดีขึ้น แต่ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม อีวาต้องเข้ารับการตรวจติดตาม ที่ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลเด็กแอดโวเคต พยาบาลวิชาชีพได้สังเกตระหว่างที่ตรวจร่างกายน้องพบว่าเอวาร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรง เนื่องจากปวดบริเวณหลัง ลามลงไปจนถึงขาทั้งสองข้าง แล้วสิ่งที่พลาดที่สุดคือ ไม่มีการให้เอวา admit ที่โรงพยาบาล แม้ผลเลือดจะแสดงให้เห็นว่าเอวามีปริมาณเกล็ดเลือดที่ต่ำ เม็ดเลือดต่ำ ค่าเอนไซม์ตับสูง และมีสัญญาณชีพผิดปกติ มีการฉีดยาบางชนิดให้ รวมถึงยาแก้ปวดในปริมาณที่เกินขนาดให้ โดยที่เอวาไม่ได้พบแพทย์เฉพาะทางด้านมะเร็งเลย แล้วให้เธอกลับบ้าน หลังจากนั้น สามสิบหก ชั่วโมง เอวาก็เสียชีวิตขณะนอนหลับ ด้วยสาเหตุจากพิษเฉียบพลันของยา ได้แก่มอร์ฟีน ไฮดรอกไซซีน และกาบาเพนติน โดยเฉพาะมอร์ฟีนในปริมาณที่เป็นอันตรายถึงขั้นเสียชีวิต สุดท้ายแล้ว ครอบครัวได้รับเงินชดเชย ยี่สิบจุดห้า ล้านดอลลาร์จากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้